ผมก็ทำการเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาทดสอบดูนะครับ ขอไฟหรี่ครับเปิดกุญแจรถด้วย โอเค ไฟหรี่ก็ติดนะครับ ไฟเบรกครับ เบรกก็ติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นของการแก้ปัญหาเรื่องของไฟข้างซ้ายไม่ทำงาน ปิดครับ ปิดไฟหรี่ครับไอ้ยอย่าเบรกครับ โอเค ปิดไฟหรี่ครับ โอเค
มาติดที่ปัดมาปวดหลังเลย
ปิดไฟเบรกอย่าเบรกออกครับ โอเคครับ ไฟหรี่ปกติครับ ปิดไฟเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับการแก้ปัญหาส่วนของไฟท้ายคันนี้นะครับ ไม่ติดมาข้างซ้ายขอบคุณครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure.
สวัสดีครับลูกค้านำรถฟอร์ดนะฮะ เฟสต้ามาเช็คไฟท้ายนะฮะ
ครับเปิดไฟดีเหยียบเบรก
ขอไฟหรี่ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
หนีไม่ติดเติมแก๊สด้วย
กุญแจโอเคถึงติดขั้นครับ ขอเบรกครับ
เบรก
เบรกครับ ปล่อยครับ
เบรกไม่สุดนี่สตาร์ทเครื่องเลย
เบรกไม่สุด สตาร์ทเลยครับ โอเคมาละ อันนี้ก็คือ ดีครับ ไปเบรกไปเบรก โอเคเบรก โอเคส่วนข้างนี้ไม่ทำงานเลย โอเคครับ ก็ทำการแก้ไขครับการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ นะครับ
ไปไหน